โอเคทุกคนวันนี้เราจะมาสุ่มกันผมทำการกดนะครับ 2,000 แต้มมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่า กดไปก่อนครับไม่ได้แล้วครับล็อกไว้หรือเปล่าช็อตนี้ล็อกเปล่าล็อกเปล่า มาครับ ล็อกแน่ไหมเนี่ย กลัวล็อกแล้วช็อตนี้ ถ้าไม่พอว่าผมจะไปฟาร์มคะแนนเพิ่มครับ ผมว่าผมจะไปฟาร์มคะแนนเพิ่ม เข็มแต่ไกลมาต่อ ไม่พอว่ะทุกคนผมว่าน่าจะไม่พอนะ ผมว่าผมจะไปฟาร์มคะแนนเพิ่มว่ะ ใช่ผมว่าผมจะไปฟาร์มได้ท่าเต้นใช่ไหมหรือว่าอะไรแก้ว ท่าเต้นครับ ล็อกไหม สักอันผมมีแรดด้วย โอ้โหล็อกนั่นไงเดี๋ยวผมไปฟาร์มคะแนนเพิ่มครับทุกคนเจอกัน กดไลค์ด้วยครับ